โอเค พับซ่อนเก็บก่อน แต่ว่าจับให้มันเรียบๆเนาะ เดี๋ยวมันยับเนาะ นี่ จะได้ประมาณนี้ แล้วเรามาตัดข้างบนนะคะ เหมือนเดิมเลย ตัดให้เหลือประมาณ 10 เซน 10 ถึง 15 เซนก็ได้แล้วแต่ โอเค ตรงไหม ไม่ตรงหรอก โอเค เรียบร้อย เราจะได้แบบนี้ นี่ โอเค พอครบ2ด้านแล้ว เราก็มารีดจับมุมที่เหลือกันนะคะ แบบนี้ โอเค แล้วก็ติดลงไป ติดลงไป แบบนี้ นี่เรียบร้อย เสร็จอีกหนึ่งกล่องนะคะ สวัสดีค่ะผม Merry Christmas A Merry Christmas สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาห่อของขวัญ เอาไม่เห็นน้อง น้องมานั่งตรงนี้ ชูบ สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาห่อของขวัญให้พี่หญิงกับพี่มีย่ากัน เสียงก็จะดังหน่อย เพราะว่าป๊าป๊าไปติดกล่องไฟให้คุณยายอยู่นะคะ โอเค ถึงเทศกาลปีใหม่แล้ว วันนี้ก็วันคริสต์มาสเดย์ จะมาห่อของขวัญ อันนี้ขนมเอาไว้ให้เด็กๆไปกินปาร์ตี้กับเพื่อนๆที่โรงเรียน ไว้ก่อน วันนี้เราจะมาห่อของขวัญนะคะ คุณครูบอกว่าให้งบอย่างต่ำคนละ 50 บาทนะคะ เรามาดูกันว่าเราจะได้อะไรให้เด็กๆบ้าง โอเค อย่างแรกเลยเรามาแบ่งของกันนะคะ เพราะว่าคุณครูแจ้งมาว่างบอย่างต่ำคนละ 50 บาท ซึ่งแม่ก็ไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรให้เด็กๆกัน ก็จะมีเด็กอนุบาลเนาะ อนุบาลกับประถมต้น เขาก็ส่วนมากเขาจะเล่นของเล่นอะไรกันอย่างนี้นะคะ ก็จะได้ขนมด้วย เป็นมัชเมลโล่ มัชเมลโล่คนละ1ห่อ อันนี้จะตกห่อละ20 บาทนะคะ คนละ1ห่อแบบนี้ แล้วก็แม่ซื้อเป็นโดมิโนให้เด็กๆจะได้เล่นกัน นี่ อันนี้กล่องละ 30 บาท ก็จะตก 50 50 นะ แล้วแม่ก็เลยซื้อขนมมาให้อีก คนละ 3 ห่อ ถ้าซื้อข้างนอกแม่ไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะคะ จะอยู่ประมาณห่อละ 5 บาทมั้ง ให้คนละ 3 ห่อ ก็จะตกประมาณ 60 65 อ่ะ กล่องละ 65 ประมาณนี้ เพราะว่าถ้าเกิดจะเอา 50 เลยมันก็จะน้อยไปสำหรับเด็กๆ เสียงก็จะดังๆหน่อยนะครับ เรามาห่อกัน โอเค ส่วนตัวนี้เราเอาของเข้าไปไว้ข้างในแล้วนะคะ เหมือนเดิมเลย ดึงตรึงตรึง แล้วแปะเทป โอเค แล้วก็ ดึงตึงๆนะคะ ดึงให้ข้างล่างตึงๆ แล้วก็ดึง ม้วนกระดาษขึ้นมา กล่องนี้เหลือเยอะนะคะ แต่ว่าเราจะไม่ตัด เพราะว่าเราซื้อกระดาษมาเยอะ เราจะไม่ตัด เราจะม้วนไปเลย นี่ โอเค ม้วนไปเลยแบบนี้ โอเค โอเค แล้วก็ดึงเทปใสมาแปะ ดึงให้ตึงๆก่อนนะคะ ค่อยแปะ เดี๋ยวกล่องมันจะยับ กล่องมันจะย่น จะไม่สวย โอเค โอเค พอเราได้แบบนี้แล้วเราก็จะมาพับด้านข้าง นี่นะคะ กล่องนี้เราจะได้ตัดด้านข้างแบบนี้นะคะ สำหรับคนที่ไม่อยากตัดก็สามารถพับได้เลยนะคะ แต่ว่า ตัวนี้มันรู้สึกว่ามันยาวไปด้านข้าง ก็จะตัดด้านข้าง ประมาณ ให้เหลือประมาณ 10 เซน จากกล่องของขวัญนะคะ ให้เหลือออกมาประมาณ 10 เซน มันจะพอดีเลย เวลาเราพับลง ยอมเป็น โอเค ได้แล้วแบบนี้นะคะ แล้วพับเก็บก่อน โอเค พับซ่อนเก็บก่อน แต่ว่าจับให้มันเรียบๆเนาะ เดี๋ยวมันยับเนาะ นี่ จะได้ประมาณนี้ แล้วเรามาตัดข้างบนนะคะ เหมือนเดิมเลย ตัดให้เหลือประมาณ 10 เซน 10 ถึง 15 เซนก็ได้แล้วแต่ จับตัด แบบนี้ โอเค ตัดไปเรื่อยๆ ถ้าอยากให้สวยก็ต้องตัดให้ตรงๆนะคะ ตัดให้ตรงๆนะ ถ้าตัดไม่ตรงแล้วมันจะไม่สวยนะคะ เวลาเราพับเข้าไป เราต้องตัดให้ตรงๆ โอเค ตรงไหม ไม่ตรงหรอก โอเค เรียบร้อย เราจะได้แบบนี้ แล้วเราพับเข้าไปนะคะ พับตรงนี้เข้าไป พับแบบนี้ ดี พยายามพับที่มันเป็นรอยต่อแบบนี้เข้าไปข้างใน มันจะได้ เวลาเสร็จแล้วมันจะได้สวย เน้นสวย ชึบ โอเค โอเค เราติดแบบนี้กันแล้วเนาะเมื่อกี้ แล้วก็ กลับด้านมาฝั่งนี้ เพราะว่าเราจะเอาฝั่งยาวลงไปนะคะ เดี๋ยวมาตัด ขอบใหม่ให้มันเรียบๆ จะได้สวยงาม เพื่อความสวยงาม ตรงแล้ว แล้วก็เอาเทปใสมาติดอีกรอบนึงนะคะ เทปใสมาติดฝั่งนี้ เสร็จแล้วเราก็พับสองด้านสั้นลงไป แล้วก็เอาเทปใสฉีกมาติดแปะ แปะลงตรงมุมๆนะคะ นี่แปะลงมุมแบบนี้ เพื่อกันไม่ให้กระดาษดีดขึ้นมา โอเค นี่ได้หนึ่งด้านแล้ว อีกหนึ่งด้าน เรามา โอเค เหมือนเดิมพับลง พับลงแบบนี้ แล้วก็ดึง วาง โอเค เพื่อความรวดเร็วนะคะ ก็จะติดไปเรื่อยๆ นี่โอเค พอครบสองด้านแล้ว เราก็มารีดจับมุมที่เหลือกันนะคะ แบบนี้ โอเค แล้วก็ติดลงไป ติดลงไป แบบนี้ นี่เรียบร้อย เสร็จอีกหนึ่งกล่องนะคะ